คำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาพบพ่อกับบ่าวบอย Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือบ่าวบอยมาถ่ายคลิปคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบอยก็อยู่ที่ บ้านทงคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่าวบอยได้มา หาเนาะที่เฮือนเพิ่นคนที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยเพิ่นอยู่ในใดกินในใดเดี๋ยวก็สิพาพี่น้องไป รับชมสอบถามนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นอย่างไรซื้อจังได แนวใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันได้เลยพี่น้องเอ้ย มาถึงเฮือนถึงซานเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
จากบ้านทุ่งก็ได้ มาฮอด
ฮอดเฮือนหน้าบ้านเฮือนหน้าชานเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่าวบอย
ชาติแล้วพี่น้อง
Channel ก็ได้
ขออนุญาตขึ้นเฮือนได้เด้อ
นี่ได้พี่น้องเอ้ยเฮือนชานบ้านช่องเพิ่นโอ้
เลย เป็นจังไดมาจังไดที่ ขออนุญาตถามชื่อพ่อหน่อยเด้อ
บ่ได้เลย
สบายดี
สบายดี
สบายดีโอ้
พ่อชื่อหยังเนาะพ่อเนาะพ่อเนาะ
ชื่อสิง
สิงห์
โดย
สี
โอ้นอกแม่เด้
ตอง
โอ้
ต่อ
ดองตอง
ตองบ่
ตองโอ
โอ้มีลูกจักคนแล้วล่ะ
้
สามคน
สามคนไปใช้อีกสอง
อยู่ตาราง
โอ
โอ้อันนี้ลูก้น้อย
โดย
โอ
โอ้เจ้าสบายดีลูกหล่ะ
้
สบายด
สบายดี
ไปีดีลูก
โอ้
โน
น้องชื่อน้องหยังเนาะ
ซิด
ซิดโอ้น้องซิด
สิ
โดย ทางครอบครัวของพ่อสิงห์หยังเนาะสิงห์บ่
ซิ่ง
สิงห์เนาะอาจจะมีตองแล้วก็น้องซิดพี่น้อง
น้องพนันอยู่จะขวบแล้วนี่
ปี3 เดือนแล้ว
โอ
3 เดือน
้ปี3 เดือน
สามลูกเขาเนาะลูกก็ปี3เดือน
ปี3 เดือนแล้ว
วันนี้บ่ได้ไปไสเนาะแม่เนาะ
มื้อนี้บ่
บ่ได้ไปมันนี้พักผ่อน
บ่ได้ไปใช่บ่ได้มี
ปกติเอ้ยจะไปไส
ไปแย่ทำหมูแดงไปหาหน่อไม้
โอ้แย่ไข่มดแดง โอ้ แย่ นี่มาขาย
เลย
หาแย่ไข่มดแดงมาขายป่ะ
โดย
โอ้ไป
บัดได้ขายบ่ได้
แต่ละเถื่อก็ได้หลายอยู่ป่ะ
โอ้ยบ่ได้สำนะได้เทละกรรมสองกรรม
โอ
โอ้กำสองกำ
้
เรื่องโบราณไปเลยเนาะ
เลย
ในเถื่อละกำสองกำ บัด ข้าวน้ำจำปาได้จ้ะ
บ่มีแล้วขนมสามปลาก็ได้
โอ้บ่ม
ใช้จะเอาน่องเวลาไปเงียบเลย
ี
อ่ะอีแล้วเอาเลยอ่ะ
อ้าว โอ้ยข่อยตัดไป
ใช่ไหม สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดีเพิ่น
โอ
สบาย้ดีทุกคนนะลูกไว้
สบายดี
สบายดีมัน
ลูกสาว
สบายดีล่ะ
สบายดีสนุก
เฮ้ สบายดีเพิ่นลูก
ซื้อในไหนเนี่ยเนาะ
นี่ชื่อเลนี่ชื่อทิพย์
โอ้ โอ้ คนนั้นจักปีเนี่ยนะ
9 ปี
9 ปีอันนี้ 8
โอ้ย
อันนี้3 ปีไป
โอ้ 3 ปี
โอ้นี่ 3 ปีเนาะ
น้องเพิ่นก็เป็น3 ปี
ทางอันนั้นเป็นอ้ายบ่
โดยเป็นอ้ายหมู่
แปดเนาะแปดว่าเจ้า
9 ปี
8 9
9 ปีโอ้อันนี้สามเนาะอันนี้ปี
9 3
3 เดือนโดย มีลูกทั้งสามคนเนาะผู้หญิงสองเนาะ
โดย โดย
ผู้ชายอันนี้ผู้หญิงบ่คนนี้
ผู้ชาย
ผู้ชายสอง
ผู้ชายสองผู้หญิง
สองแม่หญิงผู้
ผู้หญิงคน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเนาะโดยเป็นครอบครัวที่น่าฮักเนาะ ปีนี้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยบ่มีไร่มีนาเฮ็ด
โอ้
บ่มีเลยเนาะนาเนาะ
บ่มี
บ่มี
ไร่บ่มีนา
บ่มีให้บ่มีนะแต่ละปีกินข้าวกินน้ำไปขอเขาบ่เนอะ
แต่ละปีก็หารับจ้างม่วนแหละ
หารับจ้าง
โอ้หาให้รับจ้าง
โอ
รับ้จ้างดำนาเกี่ยวเขาเอาเขากิน
เขารับจ้างดำนาเกี่ยวข้าว
โดย
เขาทางเขาเขาให้เขามาบ่หรือว่า
โดย
แล้วหาก็หาเงินแล้วหาก็เอาเขา
โอ้ โอ้
เอาเงินก็มาซื้อข้าวคือเก่าเฮาบ่มีข้าวกิน
โดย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 
โดย แต่หน้านี่ก็บ่มีงานก็หาเยี่ยมแดงเนาะ
นี่ลูก
โดย
มาปล่อยไข่มดแดง
เออ
ทำยังไข่มดแดง
โดย เพราะว่าบ่มีงานช่วงนี้เนาะ
พอได้ เพิ่นก็พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดยบ่มี
ไปเสีย
บ่ได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อลูกกิน
โดย
หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
เนาะมีอยู่บ่มื้อบ่ได้กินนะ
มีหั้นแหละ
โอ้บัดลูกเต้าได้ฉะก็บ่ได้กินคือ
หลาย
ลูกเต้าก็บ่ได้กินคือกัน
กัน โอ้
หลายขาบดอกขาดเขาก็ได้
เป็น ตาสงสารเนาะพี่น้องเอ้ย นี่แหละน่าสงสารพี่น้องเอ้ย
หาบ่ทันก็
น้
ลูกยังน้อยอยู่
ขาด
องผู้นี้ก็ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มี
บ่
โอ
รถไปส่ง
มีรถก็ไป
เอา
้
แล้วผู้โรงเรียนก็อยู่บ้านกลางพุ่น
ไกลบ่โรงเรียนก็
อยู่บ้านกลาง
โอ
โอ้
เพื่อจะย่างแต่พุ่น
อ๋อรถก็บ่มีเนาะ
สวย
โดยรถก็บ่มี
รถก็เนาะ
รถเพิ่นบ่มี
รถไถก็บ่มีรถจักรก็บ่มีเนาะ
เอาเราไป
โดย ทาง
<laughs>
อยากไปบ่ล่ะ
ครอบครัวของ น้องตองเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยโดย
ปีหน้าจะไปนะลูก อืม
บ่มี
น่าเรายังไปแล้วว่ะ
เงินมีคำเนาะ ครอบทุกข์ครอบยากพี่น้องแต่จิตใจเราก็สู้ซนอยู่ตลอดเนาะพี่น้องก็ขอ
ไผพอกไผผ้านี่ก็สิมีอยู่บ่ล่ะ
เออตายน้ำเพิ่นน่ะแหล้วตายน้ำพ่อแม่น่ะแหละ
โอ้ขอ แต่เพิ่น
แต่แม่เนาะพี่น้อง
โดย ขอตายน้ำเพิ่น้
โอ น้ำในได้จ้ะ
น้ำก็
น้ำในก็ใส่น้ำสางน้ำเพิ่น
ใส่น้ำเพิ่นน่ะแหล้ว
โอ้โ
นั่นแหละ
น้ำสร้างเพิ่น
นใส่น้ำสาง
น้ำสร้างนำ
โดย
แม่เนาะเพราะว่าที่ว่าอันที่อยู่ในเพื่อนเจ้าเอง
โดย
ดินอยู่ก็
เนาะ
เฮือนเฮาเอง
โอ
ยังดินของชมเพิ่น
้
เพื่อนเจ้าเอง
ที่ดินที่นึงก็เป็นเฮือนเป็นที่ดินเพิ่นเนาะ
ปลูกซอยแต่เช้านั่นแหละโดย
โดย
อาศัยอยู่น้ำเพิ่น
นั่งดีลูกนั่งดีบ่าวลูก นะ
เพิ่นก็ยังอาศัยอยู่น้ำ
โดย
อาศัยอยู่นำพ่อนำแม่
แม่แม่ญาติพี่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อาศัยอยู่แม่เนาะ
ลูกเต้าเพิ่นก็ยังน้อย
โดย
โดย
มื้อใดเพิ่นบ่ได้กินข้าวก
อายุ 3 ขวบ็
อดพาลูกอดที่ว่านะพี่น้องน่าสงสารพี่น้อง
ผู้น้อยอายุ 3 ปีตัวนี้ 3ขวบผู้นี้9 ปีเนาะ
โดย
อันนี้ปี 3 เดือนพี่น้อง
นี่แหละน้องเพิ่นเนี่ย
เป็นน้องที่น่าฮักพี่น้อง
กำลัง น่าหักช้ำ
ผู้ใหญ่ท่านใดอยากจะช่วยเหลือก็ติดต่อมาทาง ช่องบ่าวจันบ้านทองได้เด้อพี่น้องก็ยินดี
นี่แหละน้องเพิ่นกันแต่ละคนนี่นะ
ที่เป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
โดย
คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนซานบ้านซองก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนเพิ่นอันนี้ขี้ตะไคร้เพิ่นพี่น้องเพิ่นกระดังไฟในเฮือนพี่น้องเอ้ย ที่อยู่ที่นอนก็บ่มีโอ้
โอ้
ที่อยู่ที่นอนนี่ก็บ่ค่อยมีเนี่ยเนาะ
บ่
<laughs>
โอ้ผ้าห่มผ้าปกก็บ่มีเนี่ย
มีแหละ
หมดเท่านั้นแหละโดย
ยามหนาวก็หนาว
ว่าเฮือนเจ้าก็เอาหญ้ามุงเนาะ
หนาว หนาวเนี่ยพอแห้งโดย
โดยเอาหยา
เฮือนชานบ้านช่องมันก็หญ้าพี่น้อง
ทางเฮือนเพิ่นก็เอาหญ้ามุงพี่น้องเอ้ยโดย
หญ้าแล้วไปเกี่ยวหญ้ามุง
ไปเกี่ยวไก่อยู่ปะ
หลังคา เป็นหลังคาเฮือนเพิ่น
ดงพู้นแหละ
โอ
ดงไปแล้ว
้
โดย
ขอเขาบ่หรือว่าชื่อเขาหญ้านี่
เกี่ยวแล้วก็ใช้ลอ
ขอเอา
โอ้ไปขอเอาแล้วก็มาไผเองบ่
โอ้หญ้า
โดยไพ่
โดยมาไป
โอ
เอง
พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เองแล้ว
้
เฮือนทาง
มาไผเองพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาไผเอง
พ่อพี่น้องเอ้ย โดย ครอบครัวทางของเพิ่นก็ทุกข์ยาก ขาดเขินหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดยขาดเขินทั้ง
เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ครอบครัวหรือว่าทั้งข้าวทั้งน้ำก็บ่มีพี่น้องเพราะเพิ่
บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
อืม
นบ่ได้เฮ็ดนา แต่
บ่ได้
ข้าวน้ำก็บ่มีให้นักให้หน้าตะกร้าเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยประมาณนี้
จิตใจเพิ่นก็อยากเฮ็ดพี่น้องแต่ไร่นาเพิ่นบ่มีเนาะ
นี่แหละ 3-4 คนเนาะ
5 คนเนาะ
4 คน <laughs> 4 คนพ่อแม่ลูก
มาหา
5 คน <laughs> โอ้โทษโทษโทษพี่น้องเอ้ย
หา ลูกสามเนาะพ่อกับแม่ก็5
สงสาร
คน
โอ้
สามพ่อแม่
5 คน
เป็น 5เนาะโดย
นี่แหละน้องก็ยังน้อยอยู่
อ้าว มาดีลูก
นี่แหละ
มาดีลูกอ่ะ
ไปที่แล้ว
ลูกเพิ่นก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ยน่าสงสารนี่ว่าแหละพี่น้องเอ้ย
น่ารักมาก
ข้าวน้ำจำปาก็บ่มี
ครอบครัวเอาจุไผกับจุอยู่เทิงนี่เลยเนาะ
เอ้ยอยู่เทิง
อัน
ไปหาคุมื้อบ่ไข่มดแดงนี่หรือ
เพื่อนเจ้ากับบ่มี
บ่ไปบ่
บ่
เอ้า
อยู่แล้วเมื่อยก็พัก
บัดไปบัดอยู่แล้ว
โอ้บ่ให้อ้ายนี่มาเบิ่งน้อง
อ้ายอา
อ้าย
โอ
น้อง
เอาน้อง้อ้ายกับบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
อ้ายบ่ได้เขา
ชื่อน้องหยังว่าอ้าย
เพื่อ
ซื้อแหล่
น้องเด้เนาะโดย
ทำ
สบายดีน้องเด้ลูกละ
สบายดี
ไป
สบายดีโดย
เพิ่นลูก
บัดมาแต่ละเทื่อได้ฉะพ่อแม่มาค้ำบ่
น้องล่ายังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะลูก
ทำนี่แหล้วทำ
โอ
บางเทื่อก็ก้ว่านี่ก็มี
นี่ก็คือนี่
น้องนุ่งก็สิได้กินข้าวกินน้ำนี่ว่าอ้ายนี่แหละเนาะปอน
น้องเด้อยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
อ้ายป้อน
โอ้
น้องเด้อยากเข้าโรงเรียนบ่ลูกอยากเข้า
อยากเข้าลูกอยากบวช
โอ้อยากเข้า โอ
อืม้
โดย
อื
ทางน้องเพิ่นก็อยากเข้าโรงเรียนอยู่พี่น้องแต่ก็ขาดคือเนาะครอบครัวเพิ่นก็
ม ขาดเขินทุกอย่างพี่น้องเอ้ยนี่แหละครอบครัวเพิ่นก็ขาดเขินทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า โรงเรียนมันก็อยู่บ้านกลางพุ่นน่ะพี่น้อง
ไม่นี่
มื้อนี้ก็
โดย
ทางอ้ายเพิ่นแล้วก็ น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ บ่ได้ไปมื้อนี้เพิ่นแต่ละมื้อแต่ละวันก็ไปตลอดแหล้วเนาะ
ไปแล้วก็ไปบ่ไปก็ขาด
แม่นไปตลอด
มื้อนี้เมื่อย
บ่ไปก็บ่มีข้าวกิน
โดย
หยุดหามื้อใดก็บ่มีข้าว
โอ
หามาได้แต่ไป้ขายอยู่ไกลบ่
หาอยู่กงบ้านเลยแหละ
มาขายอยู่กลางบ้านนี่เนาะ
แล้วก็ไปซื้อย่างไปซื้อข้าวอยู่ห้องบอนพู้น
โอ้อ้าวบ่อนไกลเติบมันน่ะเนาะ
ป้า เถอะ
ไกล
ไปแล้วเลย
ไกลเติบ
ทางไปโพธิ์สิมพู้นแหละ
โอ
โด้ ย
ถึงมาค่ำได้ใช่ไปมาค่ำไปขายค่ำแล้วก็ย่างไปเลย
โดย
โอ้
ย่างไปช่วยเขา
เพื่อกลับมาก็
เผื่อกลับมาก็มืดพุ่นแหล้วดึกพุ่นแห้ล้วได้กินข้าว
มืดแล้ว โอ ดึก
เทื่อก็ 8
นะ
เพื่อจะได้มาได้หยังอีกเนาะ
โมง 9 โมงเทื่อ ลูกได้กิน
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
หา
นับเป็นตาสงสารพี่น้องเอ้ยถ้า
พี่น้อง
FC ท่านใดสงสารอ้ายเพิ่นกับน้องเพิ่นก็ ติดต่อทางช่องบ่าวบอย Channel ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวบอยจะได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละบ่าวบอยก็ได้มาถึงบ้านถึงช่องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นก็บ่มีไฟฟอกไฟฟ้าก็ขอใต้ นำแบบญาติเฮือนชานดินช่องก็เพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เพื่อนด้านใต้ของเจ้ากับบ่มีทวนเลยเนาะ
เพิ่นก็มาขอ
บ่มี
เวลาฝนตกก็ทั้งสีสาดเนาะ
มันพาเขาเบิดเปียกเบิดแหล้ว
เดี๋ยวอนุญาตถ่ายทวนเพิ่นนี่เด้อ
โดย
นี่แหละเฮือนเพิ่นพี่น้องมุงหลังหญ้าพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละ
เนี่ยทวนด้านใต้ด้านตะเวนออกพี่น้องก็สิบ่มีแนวกั้น
เพิ่นก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยแป้นไปหมด
เวลาฝนตกเวลาฝนตกมาก็บ่มีมันอยู่นะน้องทั้งสามก็ บ่ฮู้ว่าสิฮุบไปทางใดเนาะพี่น้อง
นอนหมดนี่ทุกคนบ่
โดยหมด
หาคนนี่นะ
นอนเบิด
โอ้
ทั้งเมียทั้งลูกกันแล้ว
ทอนทั้งแม่ทั้งลูก กลางมุ้งหรือว่านอนแต่ละมื้อนั่นโอ
กลางอยู่
กลางแล้ว
้คิดว่าบ่มีมุ้ง
ยามหอด
ยามฝนก็เปียกหมดเลยเนาะยามฝน
เปียกเบิดแล้วมันพาเขาเบิด
แม่น
โอ้ยามฝนนะพากันไปอยู่ใช้อยู่ตารางบ่ หรือว่าลี่แถวนี้แหละเนาะ
ตลาด หลีแถวนี้แหละ
เออ เทื่อก็ปบอยู่ตาราง
ยามฝนเพิ่นก็ไปลี่เปียกหมดแล้วเนาะเฮือนชานนี่จนบ่มีบ่อนซ่อนหรือบ่าเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ น่าสงสารพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำจำปาเพิ่นก็บ่มีไผฟืนก็ขอใช้น้ำเพิ่น ที่ดินก็ขอใช้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นก็ทั้งอ้ายทั้งน้องเพิ่นก็อยู่ เลี้ยงลูกหมื้อนี้เนาะเพิ่นก็บ่ได้ไปหาอยู่หากิน แต่ละมื้อเพิ่นก็ไปนี่แหละลูกสาวลูกชายก็พอดีน่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใหญ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮือนชานบ้านช่องก็ประมาณนี้พี่น้อง ในเฮือนชานบ้านช่องเพิ่นก็นอน ใช้ผ้ากระตาดพี่น้องเอ้ย
อย่านะอย่านะ
เออโน่
อย่านะ
นี่แหละ
เออ
แต่ปัญหาอยู่หากินแต่มันหาบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยปัญหาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
โอ้โหไม่เอาให้ลูก
เงินดับเนี่ย
ปัญหาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ไปตีมือ
มันบอกเอาตัวนี้เอาให้มันเอาตัวนี้
เอาให้
เอาว่าเอาน้ำเบาเนี่ย บ่าวชายชื่อขนมอ่ะเอาวะ
เอาบ่ลูกละ
บ่าวบอยก็สิให้น้องเพิ่น 10,000 กีบพี่น้องเอ้ยบ่าวบอยก็บ่มี
ทุญาลูกทุญาทุญาลูก
ทุกอย่างทุกอย่าง
เอาละ เอาไปซื้อนมเอาซื้อข้าวกินนะลูกเด้อ
โดย
เออ
บ่าวก็บ่มีหลายบ่าวมีหลายก็สิได้หลายแต่บ่าวมี เอาไว้ซื้อ เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
นี่ก็นอนกันเนาะมี4,000 กีบ
นี่แหละพี่น้องเลย
ทางลงบาจันก็จะได้ให้น้องเนาะ
น่าสงสารน้องเพิ่นเนาะ
ก็สิช่วยน้องไปอีกวันๆเนาะพี่น้องอ่ะ
ทำไมลูก
โดยลูกละ
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง
เนี่ย บาจันก็ให้10,000กีบเนาะ
นี่แหละ
โดย
พอได้
พ่อแม่มื้อนี้บ่ได้ไป
อืม
ไปน้องใบหนึ่ง
เนาะ
บ่ได้ไป
อืม
บ่ได้ไปก็ทางบาจันก็สิมอบให้
ใบหนึ่งลูกนี่ ให้น้องนี่เออ
พูดละ10,000เนาะ
อืม
โดย
พันนี่แหละ บ่าวบอยก็ได้ให้พัน 10,000 พี่น้องเอ้ยบ่าวบอยก็บ่มีหลาย
ครับเปลี่ยนกับอ้ายเปลี่ยนกับอ้าย
แต
เนาะพี่น้องน่าสงสาร
่ ต่อไปก็บ่แน่บ่นอนเนาะก็มีผู้มาซอยเจ้าก็1,000
อืม
2,000ก็สิได้มาให้เจ้าคือเก่าเนาะพี่เนาะโดย
อืม นี่แหละ ก็ได้มาถ่ายอ้ายเพิ่นแล้วก็น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มี โดย
เจ้าอายุจักปีแล้วนะลืมถาม
ก็7 8 แล้ว
โอ้อุ๊ย
น้องรุ่นน้องเฮาเด้อน้องใดเฮาฮู้ว่าน้องนั่นแหละ
น้องอะไรยังเป็นน้องคน
นี่ ก็มาฮอดนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
แล้วเพิ่นอ้ายนี่จ้ะ
30 ปลายเลย
ทาง ทีมงานของเฮาก็ค่ำพอสมควรแล้วเนาะก็สิได้ลาพี่น้องเนาะก็สิได้เมือแล้วเนาะ
อ๋อ พอประมาณ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็
พอบอยก็สิได้ลาพี่ลาน้องเพิ่นนะ
สบายดี ลูกหล่ะสบายดีโด
สบายดีสาวสบายดีโย
ย เจ้าเจ้าเจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหล่ะ
อืม
เลย
ใหญ่ไวลูกเด้อ
เลย
อืม
เลย
ใหญ่เข้าโรงเรียนเก่งๆเด้อ
เลย
อืม
เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า น่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ไปขอทุกสิ่งทุกอย่าง เฮือนชานบ้านแป้นเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เวลาฝนตกก็เปียกมันแบบฝนสาดเข้ามาทุกสวดทุกมุมพี่น้องเลย น่าสงสารเพิ่นพี่น้องเลยประมาณนี้แหละพี่น้องเลยชาวบาวบอยก็สิได้ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง บาวบอยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้กับคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยสหรัฐอเมริกาก็ครับคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้อง